สวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับยามเช้าเช้าอากาศดีๆลมพัดเย็นๆลมตกๆอากาศดีๆนะครับ วันนี้ครับ อาจารย์เขาก็ ขึ้นอีกแล้วครับ เช้าเช้าเขามีอะไรทำครับเขารักต้นมะพร้าวเขาก็ขึ้นมะพร้าวอีกแล้วครับ นี่ครับ อาจารย์เขาแน่นอน เขาขึ้นอีกแล้วครับวันนี้เขาจะมีเมนูเอามะพร้าวไปแกงอะไรก็ยังไม่รู้เลยครับ เขาก็ขึ้นครับ เอาไว้ก่อนเขาบอกขึ้นเก็บไว้ก่อนครับ เพื่อจะเอาไปบ่มมันไว้ ผมว่ามันต้องเอาไปบ่มก่อนให้มันดำ ยังดำไม่พอครับท่านผู้ชม นี่ครับ อาจารย์เขาขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ไม่สูงครับ เดี๋ยวดูรับชมกันว่าจะได้สักกี่ลูกจะพอเอาไปแกงคั่วไหม หรือเอาไปทำห่อหมกได้ครับอาจารย์บอกต้องไปบ่มไว้ก่อนเพื่อจะทำห่อหมก เห็นเขาบ่นอยากกินห่อหมกอยู่ เราต้องมะพร้าวมันยังไม่จัดดีไงต้องขึ้นแล้วเอาไปเก็บไว้ ให้ลูกมันดำ นี่ครับ ให้ดำเหมือนชำมะเลียงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับอาจารย์รักต้นมะพร้าวครับเช้าๆมาเขาก็ปีนครับ ท่านผู้ชม โค้งเลยครับ ใหญ่ครับจะโชว์โชว์โชว์เลยครับท่านผู้ชม ทางเทิงขาต้องโดดหลบเลยครับมันทางเลยครับท่านผู้ชม ทางมันจะฟาดหน้าเอาครับ คือยาวต้นโคนเลยครับ นี่ครับ ยังไม่พอครับ จานทำจานปาดนะครับ ปาดครับปาดแล้วครับ ขาดแล้วครับท่านผู้ชม มาครับเรียบร้อย เสร็จสิ้นแล้วครับ อาจารย์ก็หันหัวกลับลงมาแล้วครับเลื้อยลงมาแล้วครับ อ๋อยังไม่หมดครับยังไม่หมด นั่นครับลงมาอีกลูกครับท่านผู้ชมอ๋อแน่นอนครับอาจารย์ผม เขาหันหัวกลับแล้วครับเลื้อยลงมาแล้ว เลื้อยลงมาแล้วครับ เป็นไงครับ มีความสามารถพิเศษ เลื้อยลงมาแล้วครับครับสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัยครับ สวัสดีครับยามเช้าๆอากาศดีๆครับ